พี่ครับพี่ครับผมเล่นเกม Dead Rails ไม่ผ่าน
ฮะ น้องก็ไปหาเพื่อนมาช่วยเล่นดี
แต่พี่ครับเพื่อนผมไม่มีใครช่วยผมเล่นเลย
น้องก็เล่นให้มันเก่งขึ้นดี
แต่พี่ครับโทรศัพท์ผมเล่นแล้วแหลก
Oh my god ถ้าคุณมีปัญหาเหล่านี้และเป็นหนึ่งในเด็กน้อยที่บ่นว่าเกมยากแล้วเราก็ ขอแนะนำให้รู้จักกับ Dead Rails Modded เอาง่ายๆมันคือเกมเถื่อนนั่นแหละ นี่จะเป็นเกมที่ถูกออกแบบมาให้สำหรับคนที่มีความอดทนต่ำแบบพวกกู คนที่มีปัญหาหลายๆด้านในชีวิต ปัญหาการเรียน ปัญหาการเงิน ปัญหาการเล่นเกม และปัญหาในการใช้ชีวิตอยู่ต่อไปในอนาคต เกมนี้จะเปรียบเสมือนสายฝนอันชุ่มฉ่ำที่ปลอบประโลมหัวใจ และตอกย้ำว่าพวกเรานั้นเป็นคนที่ไม่เอาอ่าวแค่ไหน หนักไม่เอาเบาไม่สู้ ถ้าจะให้เปรียบเทียบเกมนี้ เกมนี้จะเปรียบเทียบเหมือน Dead Rails ในเวอร์ชั่นผสมน้ำเปล่า ความเข้มข้นจะ drop ลงทุกอย่าง drop ลงหมดดูดิ <laughs> ดูผนังไม้นี่ดิ แม้แต่ผนังไม้ยังแบบถูก drop ลงเลยซีเห็นไหม Golden Train Oh my god 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง No, it's not true ผมอยากจะได้สิ่งนี้มานานแล้ว Chroma Saw Off Shotgun Infinite Ammo แถม Double Damage อ๋อว้าว สิ่งนี้ผมเองก็อยากได้มานานแล้ว <laughs> Oh my god รถไฟทองคำ No way ลูกซองโครมา โอ้ โอ้แบบนี้ดิว่ากูชอบเลย เงินเริ่มต้นในการใช้ชีวิต 2,000 บาท โอ้ว้าว กูเป็นเศรษฐีแล้ว เฮ้ย การซื้อยังเป็นรูปแบบเก่าอยู่เลยนะคุณผู้ชม ดูดิ ผมชอบนะครับ รูปแบบเก่าจะรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากกว่า เราไม่ต้องลากเอาไปไว้ตรงที่แคชเชียร์ ซึ่งมันเสียเวลามาก เดี๋ยวผมต้องลองก่อนเลย คุณผู้ชม ลองก่อน เฮ้ย นี่ไงนะ อ๋อ มันอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้ โอเค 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 let's go ไปเลย 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้โอ้โอ้ ฮ่าฮ่านี่แหละกิโลเมตรที่ 80 บอกเลยใช้เวลาแป๊บเดียว <laughs> ไม่มีเมืองใหญ่หน่อยเหรอ โอ้โห เฮ้ย ถึง checkpoint แบบอันแรกแล้วเนี่ย เฮ้ย ความเร็ว ดูความเร็วนี่มันคืออะไรกัน ไม่มีเมืองใหญ่ข้างทางเลย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมมันไม่มีเมืองจริงนะเว้ย ไม่มีเมือง ไม่มีหายสักอย่าง กูแวะลงจอดที่ไหนไม่ได้ เอ้าแล้วแบบนี้กูจะทดสอบปืนได้ยังไง น้ำมันจะหมดรอก่อน รอก่อนนะ เติมถ่าน โอ้ my gosh โอเค โอเค เจอกูเดี๋ยวทดสอบปืน Chroma RGB What's up Doctor เฮ้ย ไม่มีผีด้วย เฮ้ยนี่เกินไปแล้ว นี่มึงเป็นเกมขับรถไฟเล่นยังไงวะ brother เฮ้ย คือไม่มีผีสักตัวหรือว่าผมเล่นผิดโหมดวะ กูกำลังเล่น peaceful mode ใน Minecraft บอนนี่ เอาว่ะเพลงขึ้นแล้วเพลงขึ้น คุณผู้ชม เกมนี้มีผี Oh wow, look at this guys. Oh wow, oh oh ผีแบบเลือดลดเอง โดนแสงแดด อะไรของมึงวะเนี่ยระดับความยาก insane คุณผู้ชมยากมากเลยครับคุณผู้ชมเกมนี้ <laughs> เดินไมเคิลแจ็คสันมานี่เลย ผมอยากจะรู้นะครับผีหนึ่งตัวสามารถที่จะเพิ่มเชื้อเพลิงของเราให้มันเต็มได้หรือเปล่า ไม่ได้ Oh my god วิธีการถือปืนสุดสมจริง โอ้โห what the การยิงสุดสมจริงไม่มีถ่านขายอีกเหรอแต่ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยๆ ผมก็ซื้อถ่านตุนเอาไว้เว้ย มันจะไม่เกิดข้อผิดพลาด เหมือนกับทริปครั้งที่แล้วเป็นอันขาด คุณผู้ชมผมชอบกลางคืนของเกมเกมนี้มากๆ คือแบบไม่มีผีโผล่ออกมาเลยแม้แต่ตัวเดียว คือมันแบบ peaceful ชิบหายเลย นะ ดูดิ ไม่มีหมาป่า มันไม่มีอะไรเลย ไม่มีเมืองด้วยนะ ตั้งแต่ขับมาเนี่ยผมยังไม่เห็นเมืองใหญ่เลยอะแค่นั้นไม่พอสถานที่สำคัญที่ให้กูแวะก็ไม่มี โรงงานของนิโคลาเตสลาค่ายทหาร no เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งมีปราสาทว่ะ โอเค เดี๋ยวระหว่างนี้เราจะทำการบุกแวะปราสาทหน่อย พวกแบบคาวบอยเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเลยนะ มีแต่ตัวฉันกับหัวใจที่แสนกล้าหาญ ไม่มี ดูไม่มีหมาป่าเลย โอ้โห ไม่มีหมาป่า ไม่มีของ loot ไม่มีอะไรเลยดีกว่า ไม่มีอะไรจริงๆ พอ เลยงั้นคือแบบเล่นได้นะ
Bye, have a great time.
แต่ว่าความภาคภูมิใจในตัวเองแม่งจะไม่เหลือเลยอะ แต่โชคดีที่เกมเกมนี้นั้น มันไม่ได้มีแค่เกมเดียวนะครับ เขาใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย ถ้าไม่เชื่อเนี่ยดูดิอะคือแบบสิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่อะไรเลยนะเว้ย อย่างน้อยๆ ขอให้มันมีความยากแบบขึ้นมานิดนึง ไม่ใช่แบบง่ายจนแบบหาวอะซึ่งแบบตะเกียมันคือความง่ายที่แบบหาว คุณนึกออกป่ะ Turbo Train โอเค ยังไงยังไงผมก็ต้องซื้อว่ะ ถ้าผมเจอ Turbo Train เนี่ยยังไงก็ต้องซื้อเพราะว่ารถไฟในแบบ original นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างจะ pain in the ass มากๆ ดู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 ระดับความง่าย 200% passive healing buff กันด้วย มีเลือด 500 นะครับ <laughs> โยกูโดนเกรียน กูโดนเกรียนแล้วรถไฟกูไปไหนนั่นน่ะ แต่ว่าเกิดมาปุ๊บเราได้ปืนเลยนะ แถมปืนแบบ infinite ด้วย Oh my god, this is so dumb. <laughs> This is so dumb. กด hold shift เพื่อเป็นการบิน เฮ้ยคุณผู้ชมดู owner admin <laughs> เฮ้ย กูไม่จำเป็นต้องพึ่งรถไฟอีกต่อไปแล้ว นี่ กูนั้นเป็นแอดมินของเกมนี้เป็นที่เรียบร้อยว่าแต่ทำไมข้างทางไม่มีเลยวะ หรือว่ากูมาผิดทางกูมาถูกแล้ว มาแล้ว โอ้โห โอ้ โอ้ คุณภาพ โอ้ กูจะเป็นลม กูบินหนีก่อน เอ้ยแม่งใช้ได้อยู่ กด no clip no clip ว้าว ผมเจอเมืองแล้ว โอ้ โอ้ มีกำแพงล่องหน ที่ฉันไม่สามารถบินได้ บินได้พี่มึง ยิงได้ เอาล่ะ จัดไป ถ้าเราแบบเล่นยิงในระยะไกลแบบนี้นะ โอ้ ว้าวว้าว this is so good guys this is so good นี่มันดีกว่ารถไฟ speed เยอะเลย เฮ้ยพวกนุ่มหน่อย พวกนุ่มหน่อย เฮ้ย ตอนกลางคืนมาว่ะ โอ้ พระจันทร์แดงด้วย ผมหวังไว้นะครับว่าผมจะเจอแบบความยากระดับ hardcore เจอมนุษย์หมาป่า หวังว่าคงจะมีในเกมนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับในเกมนี้คือมันไม่มีเพลงแบบสุดระทึกใจเว้ย โอ้ น่ากลัวจังเลยพระจันทร์แดง โอ้ว้าว so scary guys very spooky ผมมีความฝันมานานแล้วว่าผมอยากจะบินได้ในเกม Dead Rails แล้วก็ทำตัว roleplay เป็นเหมือนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อที่จะลงทัณฑ์พวกมึงยังไงล่ะ เจ้าพวกโง่เป็นยังไงล่ะอะเป็นยังไง ไปโบสถ์ดีกว่าเจ้าพวกคนบาปพระเจ้านะไม่เคยพึงพอใจในตัวพวกแกอยู่แล้ว ถ้าเก่งจริงก็ตามมานะ เก่งจริงก็มาบวกกันในโบสถ์ มานี่มานี่ขอร้องตอนเช้าเถอะกูมองไม่เห็นหาอะไรเลย เท่าที่สังเกตดูนะเหมือนไอเกมเถื่อนพวกเนี้ยเขาน่าจะแบบได้ไฟล์เกมไปแค่บางส่วนวะบางส่วนเขาก็แบบไม่ได้แบบเต็มๆนะคุณผู้ชมเขาได้แค่บางส่วนจริงๆ เพราะบางอย่างมันก็ไม่มีในเกมเว้ยเช่นสถานที่สำคัญอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยๆเกมนี้ยังดี ตรงที่มันยังมีเมืองเนี่ยครับให้เราแวะโอ้โหอย่างเยอะเลยมึง แต่ว่าอย่างที่คุณเห็นเนี่ยประเภทผีมีแค่ประเภทเดียว ไม่มีตัวถือปืน ไม่มีตัวเกราะไม่มีอะไรเลยเอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองไปเล่นกับคนอื่นดูนะครับผมอยากจะรู้ว่าเขาจะคิดยังไงกับผม เมื่อตัวฉันนั้น เว้ยเมื่อตัวคนนั้นบินได้แบบต่อหน้าต่อตา บินมา งงเลยนะงงเลยงงเลยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าไปข้างใน นั่น Grow a Garden Modded Stop No Oh my god เจ้านั่น คุณผู้ชม เจ้านั่นเปลี่ยนเกมเล่น หายเข้าไปใน portal แล้ว Are you kidding me เฮ้ยเพื่อนเติมเชื้อเพลิงกันก่อน เติมเชื้อเพลิงกันก่อน ไม่มีใครซื้ออะไรเหรอวะ แม่งมีกูซื้อถ่านคนเดียวเนี่ย คุณผู้ชมผมแม่งโดนเกรียนด้วยเว้ย ผมโดนเกรียนในรถไฟ high speed เนี่ยแม่งเอ้ย let's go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  จริงๆ ผมอยากให้เพื่อนผมนะครับมาบังคับรถไฟแทน ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าคุณนั้นบินได้โว้วเพื่อน ดูนั่นสินั่นมันแก๊งคาวบอย หลบกระสุนแบบสุดยอด กระสุนแบบโคตรช้าเฮ้ยเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยจัดการแก๊งคาวบอยแก๊งคาวบอยนั่นแหละสุดยอดแก๊งคาวบอย มาช่วยกันยิงแก๊งคาวบอย แม่งไม่เข้าเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้เกมแบบเกมโหมดแบบอย่างง่ายเพื่อนแล้วทำไมแกจะตายวะบินโชว์บินโชว์เพื่อนไปหนึ่งทีแม่ทำตัวเป็นอัศวิน เฮ้ยนี่กูทำอะไร <laughs> กู roleplay เป็นแมงวันอ้าวล้มเลยหน้าขมำพื้น เพื่อนมาช่วยกันก่อน มาช่วยกันก่อนเออนั่นแหละเพื่อนเราขโมยม้ามาได้ละ จับม้าเอา เฮ้ย what the ใครยิงโอ้ยใครยิงกูวะโอ้ยอะไรมึงเนี่ย มึงต้องการอะไรชีวิตกู ต้องการอะไร โอเคเราจับศพเขาขึ้นมาได้ไหมมันจับไม่ได้เหรอเฮ้ยทำไมผมไม่สามารถจับตัวอะไรได้เลยวะทั้งม้าทั้งอะไรนะครับเราไม่สามารถจับขึ้นมาได้เลยเว้ยเฮ้ยยิงอะไรอยากให้จอดเหรอได้เนี่ยเดี๋ยวกูจอดตรงเมืองใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการจอดที่เมืองใหญ่แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการ let's go let's go boys let's go let's go เอาล่ะสู้ๆนะเพื่อน การมองดูเพื่อนเราตายต่อหน้าต่อตาฉันได้แต่นั่งมองดูคนอื่นเฉยๆ <laughs> โดนลุมยา สาระของเกมนี้คืออะไรวะ ไม่มีนะครับกูพอดีกว่าเกมนี้สอนเราว่าอะไรเกมนี้สอนเราว่าเอาจริงถ้าไปเล่นเกมจริงเหอะ